ว่าความเป็นกลางมันยากมากเหลือเกินนะ
ครับ
กลางของใครผมเคยไปฟังคลิปหนึ่งของพระอาจารย์ท่าน ความเป็นกลางที่แท้จริงมันคืออะไร กลางตามความเป็นจริง กลางตามความเห็นของเรา กลางในแบบของคนอื่นกลางจริงๆมันเป็นยังไงเนาะ พูดแล้วก็น่าฉงนแต่เอาอย่างนี้ได้ไหมล่ะ เมื่อใดก็ตามที่ เรายอมรับได้ทั้งสองฝั่งนั่นแหละพอใจก็จริงไม่พอใจก็จริงแล้วเรามาสังเกตเรียนรู้ตัวนี้ไปพร้อมกัน กลางจริงอ่ะ จะ ไม่เป็นไปดั่งใจเรา ไอ้ฝั่งที่มันเป็นดั่งใจเนี่ย มันเนียนกริบ เพราะเรามักจะเข้าไปเป็น อารมณ์เดียวกับสิ่งนั้นเสมอ ในขณะนี้มีผู้ที่กำลังพยายามทำความภาวนาอยู่สังเกตไหมว่าเราได้เข้าไปพยายามจะจัดแจงสิ่งใดหรือเปล่า ลมหายใจเข้าออกที่เข้าอยู่เนี่ย เรา เข้าไปบัญชับบัญชาการสิ่งใดอยู่หรือไม่ หรือเราเป็นเพียงผู้เฝ้าสังเกตเฉยๆได้อยู่ สังเกตแค่จุดนี้